สวัสดีครับ วันนี้เราหยิบเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างน่าขนลุกเหมือนกันนะ เป็นประสบการณ์จากค่ายลูกเสือในไทยครับ
อ๋อค่ะ เรื่องเกี่ยวกับค่ายลูกเสือร้างนี่ได้ยินมาบ้างเหมือนกัน น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ คือเรื่องนี้มาจากผู้เล่าชื่อคุณหมีนะครับ เขาเคยไปช่วยงานดูแลเด็กๆที่ค่ายนี้ เราก็เจอเรื่องแปลกๆตั้งแต่เด็กที่โผล่มาแบบลึกลับ เด็กหายตัวไป แล้วก็ยังมีตำนานท้องถิ่นที่เกี่ยวกับสถานที่นั้นด้วยครับ ซึ่ง น่าเสียดายนะ ตอนนี้ค่ายกลายเป็นค่ายร้างไปแล้ว
อืม ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปากเปล่านะคะ แต่มันมีการเชื่อมโยงประสบการณ์ตรง กับพวกความเชื่อชาวบ้าน แล้วก็มีวัตถุจริง ๆ อ้างอิงได้ด้วย อย่างเช่นพวกรูปปั้น หรือสภาพของค่ายร้างเองอะไรแบบเนี้ยคือมันทำให้เรื่องดูมีน้ำหนักขึ้นมา ชวนให้คิดตามว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
งั้นเรามาลองไล่เรียงเหตุการณ์กันดูเลยดีกว่าครับ เริ่มจากคืนแรกเลย คุณหมีเล่าว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งมาบอกว่าเจอ เพื่อนร่วมเต็นท์หน้าแปลกๆ เป็นเด็กผู้ชายครับ ใส่ชุดลูกเสือเต็มยศเลยนะ แต่ตัวเปียกโชกไปหมดเลย
ตัวเปียกทั้งๆที่ไม่ใช่เวลาเล่นน้ำหรือฝนก็ไม่ได้ตกหรอคะ
ใช่ครับไม่ใช่เวลาเลย พอผู้ใหญ่ลองไปดูกันก็ ไม่เจอใครแล้ว ว่างเปล่า
การปรากฏตัวแบบเปียกโชกเนี่ยเป็นรายละเอียดที่ เจอบ่อยนะคะในเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณทางน้ำมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่บ่งบอกถึงสาเหตุการตาย หรือสภาพก่อนตายอะไรแบบนั้น ซึ่งกรณีนี้มันก็ ไปตรงกับข้อมูลสำคัญที่เราจะคุยกันต่อไปด้วย
น่าคิดนะครับว่าทำไมสัญลักษณ์แบบนี้มันถึง เกิดขึ้นซ้ำๆในเรื่องเล่าแนวๆนี้ แล้วเรื่องมันก็มาเข้มข้นขึ้นในคืนที่2ครับ ตอนมีกิจกรรมรอบกองไฟเนี่ยแหละ มีเด็กชาย2คนจากกลุ่มเดิมเลยนะครับ หายตัวไปจากแถว
หายไปอีกแล้วเหรอคะ
ครับ เพื่อนๆบอกว่าเห็น2คนนั้นเดินตามเด็กคนเดิมไป เด็กคนที่ตัวเปียกๆนะครับ เห็นว่ากวักมือเรียกไปทางบึงน้ำใกล้ๆที่ทำกิจกรรมกัน
แล้วไงต่อคะ หาเจอไหม
ก็ผู้ใหญ่ก็ตามหากันวุ่นเลยครับ สักพักใหญ่ๆเลยนะ ถึงเจอเด็กคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นกลับมาได้ก่อน
รอดมาได้คนหนึ่ง แล้วเขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาเล่าว่าโดนเด็กคนนั้นชวนไปเล่นอะไรแปลกๆ พอเขาไม่เล่นด้วยก็เหมือนโดนลากเข้าไปในป่าลึกเลย แล้วที่น่ากลัวคือเด็กผีคนนั้นน่ะเอาเชือกมา ผูกคอตัวเองกับกิ่งไม้ทำท่าเหมือนเล่นผูกคอตายให้ดู
โห อันนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ การแสดงภาพแบบนั้นมันดูรุนแรงแล้วก็อาจจะสื่อถึงความแค้นหรือสิ่งที่เคยเกิดกับตัวเองหรือเปล่า เป็นฉากที่แบบสร้างความกลัวสุดๆ ให้คนเจอเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ เด็กคนนั้นก็ช็อกวิ่งหนีกลับมาได้ ส่วนอีกคนที่หายไป หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอครับ คืนนั้นทั้งคืนเลย
หาไม่เจอเลยเหรอคะ แล้วไปเจอตอนไหน
จนเช้าเลยครับ ถึงมีคนไปเจอเด็กนั่งร้องไห้ตัวสั่นอยู่ในโบสถ์เก่าของวัด ซึ่งวัดเนี้ยมันอยู่ห่างจากค่ายไปตั้ง 6 กิโลเมตร
ฮะ6 กิโล ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เด็กตัวแค่นั้นเอง
เจ้าทางที่นั่นนะครับ
อ๋อ มีเรื่องเจ้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ประเด็นตายายหรือเจ้าที่คุ้มครองสถานที่นี่ เป็นความเชื่อที่เจอได้ทั่วไปในบ้านเราเลยนะคะ เหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกับวิญญาณร้าย ช่วยให้รู้สึกว่าถึงจะน่ากลัว แต่ก็ยังพอมีความหวัง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่
แล้วคำบอกเล่าของเด็กที่เพิ่งเจอตัวก็สอดคล้องกันเป๊ะเลยครับ เขาบอกว่าตอนหลงป่าแล้วเหมือนสลบไป พอตื่นมาก็เจอคุณตาคุณยายใจดีคู่หนึ่ง ตายายนี่แหละที่ช่วยพาเดินลัดป่ามาส่งที่โบสถ์เก่า แล้วก็กำชับว่าห้ามออกไปไหนเด็ดขาด
ทำไมล่ะคะ ห้ามออกไปทำไม
เพราะเด็กบอกว่าเห็นวิญญาณลูกเสือคนเดิมนั่นแหละครับ มันวนเวียนอยู่รอบๆโบสถ์ทั้งคืนเลย พยายามจะเข้ามาหา แต่เหมือนเข้ามาไม่ได้
โอ้โห นี่มันเหมือนการปะทะกันของพลังสองฝ่ายเลยนะคะ วิญญาณร้ายที่จ้องจะเอาชีวิต กับวิญญาณผู้พิทักษ์ที่คอยกันเอาไว้ โครงเรื่องแบบนี้ทำให้มันทั้งน่ากลัวแล้วก็มีความหวังไปพร้อม ๆ กันเลย
ครับพอเรื่องทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย คุณหมีก็เลยไปลองสืบข้อมูลเพิ่มเติมดู แล้วก็เจอความจริงที่น่าตกใจเหมือนกันนะ คือที่บึงน้ำในค่ายนั้นนะครับ เคยมีเด็กลูกเสือจมน้ำเสียชีวิตจริง ๆ เมื่อปีพ.ศ. 2517
จริง ๆ เหรอคะ มีประวัติบันทึกไว้เลย
ใช่ครับ แล้วที่ขนลุกกว่านั้นคือ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาร่างของเด็กคนนั้นไม่เจอเลยครับ
ฮะ หาไม่เจอแล้ว
ยังไม่หมดครับ ยังมีการสร้างรูปปั้นลูกเสือไว้ใกล้ๆบึงด้วยนะ สร้างปี 2517 พอดีเป๊ะเลยปีเดียวกับที่เกิดเหตุ
มีรูปปั้นด้วย
ครับ แล้วก็มีศาลลูกปั้นตายายอยู่จริง ๆ ด้วย ตรงตามตำนานเป๊ะเลย
โห การมีอยู่ของหลักฐานพวกนี้ ทั้งรูปปั้น ทั้งศาลทั้งประวัติการเสียชีวิตจริง ๆ เนี่ย มันยกระดับเรื่องนี้ไปอีกขั้นเลยนะคะ จากแค่เรื่องผีธรรมดา กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่มีร่องรอยทับซ้อนกับความจริงมาก ๆ จนแบบแยกไม่ออกเลย มันเลยทั้งน่ากลัวทั้งน่าเชื่อถือไปพร้อมกัน
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเลยทิ้งปมไว้เยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องวิญญาณลูกเสือที่หาร่างไม่เจอทำไมต้องปรากฏตัวเปียกโชกทำไมต้องเล่นผูกคอตาย แล้วก็การมีอยู่ของวิญญาณผู้พิทักษ์อย่างตายายอีก ตอนนี้ค่ายร้างไปแล้ว แต่รูปปั้นยังอยู่ ชาวบ้านแถวนั้นก็ยัง เล่ากันว่าเจอเรื่องแปลกๆอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ ความเชื่อมโยงกันระหว่างเรื่องเล่า สถานที่จริง แล้วก็วัตถุที่จับต้องได้เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันฝังใจคนฟัง รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้มันทำงานร่วมกันหมดเลย สร้างบรรยากาศ สร้างความรู้สึกที่แบบลืมยากจริง ๆ
มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากบันทึกต้นทางด้วยครับ เขาตั้งข้อสังเกตว่า เป็นไปได้ไหมที่เด็กลูกเสือคนแรกที่จมน้ำตายในปี 2517 เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้จมน้ำเอง แต่ว่าถูกวิญญาณตนอื่นล่อลวงไป เหมือนเหตุการณ์ในเรื่องเล่านี้เหมือนกัน
อืม หมายความว่าอาจจะมีวิญญาณร้ายตนอื่นอยู่ก่อนแล้ว
อาจจะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง สถานที่แห่งนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนพื้นที่ของโศกนาฏกรรม ที่มันซ้อนทับกันเป็นวงจรมานานแล้วก็ได้ การที่ค่ายถูกทิ้งร้างไปตอนนี้ มันคือจุดจบของเรื่องราวทั้งหมด หรือเป็นแค่การหยุดพับเรื่องราวนี้ไว้ชั่วคราวกันแน่ เป็นคำถามที่ชวนให้คิดตามจริง ๆ ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกนะคะ ที่มาจากผู้ใช้ชื่อคุณเบาหวิวค่ะ
ครับผม อ๋อ เป็นเรื่องที่เขาเล่าเองเลย
ใช่ค่ะ เป็นประสบการณ์ตรงเลย ก็น่าสนใจมากนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ในร้านนวดแผนไทย คือเรื่องมันเริ่มจากว่าคุณเบาหวิวกับเพื่อนเนี่ยเขาไปช่วยงานเพื่อนอีกคนมา
ครับ
แล้วเสร็จงานก็ดึกแล้วค่ะ น่าจะสัก3-4 ทุ่มได้ ก็รู้สึกไม่เมื่องกันนะคะ เลยหาร้านนวดแถวแถวชานเมืองระยองตรงรอยต่อชลบุรี
ครับ ดึกแล้วก็ยังหาร้านนวดกันอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปเจอร้านหนึ่งยังเปิดไฟสว่างอยู่เลย ข้างนอกก็ดูดีนะคะ แต่ว่ามันดูเงียบๆนะคะ
อืม เงียบผิดปกติ
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ตัดสินใจ เออเข้าไปลองดู
แล้วพอเข้าไปเป็นไงบ้างครับ
เข้าไปก็เจอเจ้าของร้านค่ะ แล้วก็มีหมอนวดอีกสัก3-4คนได้แต่ที่คุณเบาหวิวเล่าว่ามันแปลกๆ
ครับผม
คือหมอนวดเนี่ยดูแบบแย่งกันรับลูกค้ามากเลยค่ะ เหมือนเพิ่งเคยมีคนเข้าร้านอะไรแบบนั้น
อ๋อ อาจจะเพราะยังไม่มีลูกค้าคนอื่นเลยตอนนั้น
น่าจะใช่นะคะ แล้วเจ้าของร้านเขาก็แนะนำให้ขึ้นไปนวดชั้นสองค่ะ
ครับ ขึ้นไปชั้นบน
พอขึ้นไปชั้นสองเนี่ยบรรยากาศข้างบนก็ดูปกตินะคะ เป็นห้องโล่งๆกว้างๆเลย มีเตียงนวดอยู่6เตียงเรียงกันไป
อือหือ
มีผ้าม่านกั้นระหว่างเตียงเรียบร้อย แอร์ก็เย็นดี มีเพลงเปิดคลอเบาๆด้วยค่ะ ก็คือดูดีเลยแหละ
ครับ บรรยากาศเหมือนร้านนวดทั่วไป
ใช่ค่ะ คุณเบาหวิวกับเพื่อนก็ได้เตียงด้านในสุดเลย ติดกำแพง หมอนวดก็เป็นผู้หญิงสองคนค่ะ แต่ดูเหมือนจะยังใหม่ ๆ กันอยู่ เพราะยังแบบถามหากันเรื่องพวกอุปกรณ์นวดอยู่นะคะ
อ๋อ เป็นพนักงานใหม่
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็นวดไปปกติเลยค่ะ ผ่อนคลายดี
ครับ
แต่พอนวดไปได้สักน่าจะครึ่งชั่วโมงได้ คุณเบาหวิวเล่าว่า เริ่มรู้สึกเหมือนมีคนเดินขึ้นบันไดมา
อืม
แล้วจู่ๆก็เหมือนมีมืออะค่ะ ยื่นมารวดผ้าม่าน พรืดผ่านเตียงตัวเองไป แล้วก็ผ่านเตียงเพื่อนไปทางซ้าย
รูดม่านผ่านไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วเสียงก็เงียบไปเลย มันแปลกๆนะคะ
เออ อันนี้แปลกจริงครับ ปกติถ้ามีคนมานวดเพิ่ม เขาก็น่าจะเดินไปเตียงตัวเองเงียบๆนะ ไม่น่ามารูดม่านผ่านเตียงคนอื่นแบบนี้
นั่นน่ะสิคะมันเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว แล้วเรื่องมันก็ เริ่มมีอะไรมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คืออยู่ๆเพลงที่เปิดอยู่มันก็ดับไป
อ่ะ ดับซะงั้น
ใช่ค่ะ หมอนวดของคุณเบาหวิวเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวขอลงไปดูแป๊บหนึ่งนะ จะไปเปิดเพลงให้
ครับ
แต่ปรากฏว่าหายไปเลยค่ะ นานมากเป็น 10-15 นาทีได้ไม่กลับขึ้นมาเลย
หายไปนานเลยนะ
นานค่ะ แล้วระหว่างที่รอนั่นแหละ คุณเบาหวิวเหลือบไปเห็นตรงผ้าม่านข้างๆเตียงอะค่ะ เหมือนมีรอยมือคนปูดออกมาจากม่าน
เฮ้ย รอยมือเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นรอยปูดๆ แล้วก็ค่อยๆ ลากผ่านไป เหมือนมีคนแอบมานอนอยู่ข้างๆเตียงเลยค่ะ แต่ไม่เห็นตัวนะ เห็นแค่รอยบนม่าน
โห อันนี้น่ากลัวแล้วนะ
น่ากลัวมากค่ะ แล้วจังหวะนั้นเองโทรศัพท์ของหมอนวดอีกคนที่นวดเพื่อนอยู่ก็ดังขึ้นมา
ครับ
เธอก็หยิบมือถือขึ้นมาอ่านข้อความแบบหนึ่ง แล้วสีหน้าเปลี่ยนเลยค่ะ ดูตกใจมาก
อ่านข้อความแล้วตกใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็หันไปบอกเพื่อนคุณเบาหวิวว่า เออ เดี๋ยวขอลงไปนวดต่อข้างล่างนะ
อ้าว ชวนลงไปเฉยเลย
แต่ยังไม่ทันได้ชวนคุณเบาหวิวนะคะ พอหมอนวดคนนั้นรูดม่านเปิดออกเท่านั้นแหละ เธอก็แบบท่าทางตกใจสุดขีดเลยค่ะ แล้ววิ่งพรวดลงบันไดไปเลย
วิ่งเลยเหรอครับ ไม่รอแล้ว
วิ่งเลยค่ะ ไม่ชวนไม่รอใครทั้งนั้น เพื่อนคุณเบาหวิวเห็นท่าไม่ดีก็ตกใจเหมือนกัน เลยรีบวิ่งตามลงไปติดๆเลย
อ้าวแล้วคุณมาวิว
ใช่ค่ะ ทิ้งคุณเบาหวิวไว้บนชั้นสองคนเดียวเลยค่ะ ตอนนั้น
โอ้โห จังหวะนั้นคงใจหายแวบเลยนะครับ อยู่คนเดียวบนนั้นแล้วเพื่อนก็วิ่งหนีไปแล้ว
ใจหายไม่พอค่ะ เพื่อนส่งไลน์มาด้วยส่งมารัวๆเลยว่า ลงมาเร็ว มึงอยู่คนเดียวนะ ไม่มีใครอยู่กับมึงแล้ว
โอ้โห ยิ่งตอกย้ำไปอีกคือบนนั้นไม่มีใครแล้วจริง
ใช่ค่ะ คุณเบาหวิวบอกตอนนั้นคือตกใจสุดขีดแล้วสติเริ่มกระเจิง รีบลุกพรวดเลยค่ะ คว้าเสื้อผ้าได้ก็รูดม่านออกกะว่าจะวิ่งสุดชีวิตเหมือนกัน
ๆ ครับ ต้องรีบหนีแล้ว
แต่เสี้ยววินาทีที่หันไปมองทางซ้ายมือก่อนจะวิ่งอะค่ะ ตรงมุมห้องติดกับกำแพงเลย
ครับ
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวๆ รูปร่างท้วมๆหน่อย ใส่ชุดเหมือนหมอนวด ยืนก้มหน้าอยู่นิ่งๆ ตรงนั้นเลยค่ะ
เฮ้ย เจอเต็มๆเลยเหรอครับ
เต็มๆเลยค่ะ ยืนนิ่งๆ ก้มหน้าอยู่ คุณบอวิวบอกว่าแบบช็อกไปเลย แต่ขามันวิ่งไปเองแล้ววิ่งลงบันไดแบบไม่คิดชีวิตเลย
โห น่ากลัวมาก
แล้วตอนวิ่งลงไปนะคะ ยังได้ยินเสียงเหมือนผ้าม่านขาดดังแควกตามหลังมาด้วย
โห มีเสียงตามมาอีก
ค่ะ พอลงมาถึงข้างล่าง ทุกคนก็หน้าตาตื่นกันหมดเลย เรื่องมันก็เลยเฉลยตรงนั้น
ครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น
คือหมอนวดคนแรกที่บอกจะลงไปเปิดเพลงแล้วหายไปนะคะ จริง ๆ คือเธอเห็นผู้หญิงคนนึงมานอนอยู่บนเตียงว่างข้างๆ เตียงคุณเบาหวิว แล้วก็ยิ้มให้ด้วย
ยิ้มให้เลย
ใช่ค่ะ เธอเลยตกใจวิ่งลงมาบอกเจ้าของร้าน แล้วก็เลยส่งข้อความไปเตือนเพื่อนหมอนวดอีกคนที่ยังอยู่ข้างบน
อ๋อ ข้อความที่หมอนวดคนที่สองอ่านแล้วตกใจนั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วหมอนวดคนที่สองพอได้ข้อความก็เลยจะชวนเพื่อนคุณเบาหวิวลงไป แต่จังหวะที่กำลังจะหันมาทางคุณเบาหวิวเนี่ย ดันเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนนั้นก่อน
เห็นเหมือนกัน
เห็นค่ะ แต่คราวนี้ไม่ได้ยืนเฉยๆ ผู้หญิงคนนั้นยืนจ้องเขม็งเลย แล้วก็ชี้นิ้วมาที่หมอนวด เหมือนห้ามพูดห้ามบอก
โห มีชี้หน้าห้ามด้วย
ค่ะ หมอนวดคนนั้นก็เลยกลัวสุดขีดวิ่งหนีลงมาทันทีเลย ไม่กล้าพูดอะไรแล้ว
อ๋อ ถึงว่าทำไมวิ่งหน้าตาตื่นขนาดนั้น
สุดท้ายเจ้าของร้านก็เลยต้องยอมเล่าความจริงค่ะ
ครับ ว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าประมาณเดือนก่อนหน้าเนี่ย มีลูกค้าผู้หญิงมานวดที่ร้าน แล้วเกิดหัวใจวายเฉียบพลัน เสียชีวิตคาเตียงนวดเลย
เสียชีวิตในร้านเลย
ใช่ค่ะ แล้วเตียงที่เสียชีวิตน่ะ ก็คือเตียงที่อยู่ติดกับเตียงที่คุณเบาหวิวไปนอนพอดิบพอดีเลย
โอ้โห ตรงจุดเลย
พอเกิดเรื่องหมอนวดชุดเก่าก็คือขวัญเสียลาออกกันไปหมดเลยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยครับ
หมอนวดสองคนที่เจอเนี่ยเป็นชุดใหม่ เพิ่งมาทำได้แค่วันสองวันเอง ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อ เจ้าของร้านก็ยังไม่ได้บอกหมอนวดใหม่
ใช่ค่ะ เจ้าของร้านก็ขอโทษขอโพย เป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วก็ไม่คิดเงินค่าบริการอะไรเลยค่ะ
ก็คงต้องทำแบบนั้นแหละครับ เจอขนาดนี้
แน่นอนค่ะ เรื่องนี้คือส่งผลกับคุณเบาหวิวมากเลยนะคะ เขาบอกว่าภาพผู้หญิงยืนก้มหน้าตรงมุมห้องน่ะ มันติดตาไปหลายคืนเลย นอนไม่หลับ
เชื่อเลยครับ คงหลอนน่าดู
แล้วก็ไม่กล้าร้านนวดไปอีกนานเลยค่ะ ขนาดกลับไปบ้านหรือไปคอนโดตัวเองที่มีม่านกั้นห้องอะไรแบบเนี้ย ก็ยังรู้สึกหลอนๆหวาดระแวงอยู่เลย
เป็นประสบการณ์ที่คงลืมยากจริง ๆ ครับ ฟังแล้วก็ขนลุกตามเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นประสบการณ์ตรงที่หนักหนามากจริง ๆ
ครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับ มันทำให้เราเห็นว่าบางทีสถานที่มันก็มีเรื่องราวของมันเอง แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาเหมือนกันนะ คือในเมื่อเจ้าของร้านรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็รู้ว่ามันส่งผลกระทบกับพนักงานชุดเก่าจนลาออกไปหมดเนี่ย การที่ยังเปิดร้านต่อไปแล้วก็รับพนักงานใหม่เข้ามา โดยที่เขาอาจจะยังไม่รู้เรื่อง หรือการให้ลูกค้าใช้บริการในพื้นที่นั้นๆ โดยที่ลูกค้าก็ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องความรับผิดชอบหรือการจัดการข้อมูลที่ละเอียดอ่อนในธุรกิจแบบนี้ไงบ้าง ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ว่าควรจะจัดการยังไงในสถานการณ์แบบนี้ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องเล่าของคุณบอมกันนะคะ
ครับ เรื่องนี้เป็นที่พูดถึงเยอะเหมือนกันนะ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่ามันเกิดตอนกลางวันแสกๆเลย
ใช่ค่ะ เกิดที่บ้านหลังหนึ่งแถวพุทธมณฑลสาย2คือภายนอกนี่ดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นบ้านที่มีเรื่องอะไรแบบนี้
เป็นบ้านดูดีเลยใช่ไหมครับ แต่พอเข้าไปนี่สิ บรรยากาศมันเริ่มแปลกๆตั้งแต่ต้นเลย
ค่ะ เริ่มตั้งแต่แม่บ้านเลยที่แบบรีบๆโยนกุญแจให้แล้วก็ไปเลย
ท่าทางมีพิรุธแปลกๆนะครับ และพอทีมงานเข้าไปปุ๊บ ก็เจอเสียงปิดประตูดังลั่นเลย
ดังปังเลยค่ะ แล้วก็มีเสียงเหมือนเด็กวิ่งเล่นอยู่ชั้นบนอีก ทั้งที่ตอนนั้นดูเหมือนไม่มีใครอยู่นอกจากทีมของคุณบอม
ครับ จุดนี้แหละที่เริ่มสร้างความรู้สึกไม่ปกติ ทั้งที่เป็นกลางวันแท้
แล้วเรื่องมันก็พีคขึ้นไปอีกตอนที่ทีมงานเขาขึ้นไปชั้นบนกันนะคะ
ๆ ครับ อันนี้คือจุดที่น่ากลัวที่สุดจุดหนึ่งเลยมั้ง
เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเขาไปเปิดผ้าม่านดูค่ะ แล้วสิ่งที่เจอหลังม่านนี่คือ
โลงศพ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโลงศพปิดทอง สวยเลยนะสี่โลงตั้งเรียงกันอยู่
โอ้ สี่โลงเลยเหรอครับ คือเจอแบบนี้เป็นใครก็ช็อกนะ
ช็อกจนวิ่งหนีลงมาเลยค่ะ ตามที่เล่าคือปัสสาวะราดตลอดทางเลย แล้วที่แปลกอีกอย่างคือทั้งบ้านเปิดแอร์ทิ้งไว้หมดเลยนะคะ
เหมือนมีคนอยู่ตลอดเวลาว่างั้นเถอะ มันยิ่งเสริมความรู้สึกขนลุกเข้าไปอีก
แล้วไม่ใช่แค่เพื่อนคนนั้นนะคะที่เจอตัวคุณบอมเองก็เจอเหมือนกัน
อ๋อ ที่ว่าเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ตอนกำลังทำงานอยู่ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาคุยด้วย บอกว่าเป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็คุยกันแป๊บหนึ่งเขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ
ครับเราก็
หายไปเลย
ค่ะ หายไปเลย คุณบอมรอสักพักก็ไม่เห็นออกมา เลยลองผลักประตูห้องน้ำเข้าไปดู
แล้วก็ไม่เจอใคร
ไม่เจอใครเลยค่ะ ห้องน้ำว่างเปล่า พื้นแห้งสนิทเลยนะ และที่สำคัญคือเจอรูปถ่ายขาวดำของผู้ชายคนนั้นตั้งอยู่ด้วย
โอ้โห อันนี้ชัดเลย คือรายละเอียดเรื่องพื้นแห้งกับรูปถ่ายนี่มันตอกย้ำเลยว่าไม่ใช่เรื่องปกติแล้วล่ะครับ เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติชัดๆ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ทีมงานอีก2คนที่อยู่ข้างล่างตรงห้องครัวนะคะ
ครับ กลุ่มนั้นเจออะไรครับ
เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังล้างจานอยู่ตรงอ่างล้างจาน
เห็นแวบๆหรือว่าเห็นชัดครับ
เหมือนจะเห็นแวบเดียวนะคะ พอหันไปทำอย่างอื่นแป๊บหนึ่งแล้วหันกลับมาอีกที ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว
หายไปพร้อมจานชาม
ใช่ค่ะ จานชามหายเกลี้ยงเลย และอ่างล้างจานก็แห้งสนิทเหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนห้องน้ำชั้นบน
อือหือมันเป็น pattern เดียวกันเลยนะครับ เรื่องความแห้งเนี่ย
ทีนี้พอมารวมข้อมูลกันนะคะ เพื่อนคนที่เจอโลงนะคะ ตอนเขาวิ่งหนีตรงมา เขาบอกว่าเห็นเด็ก2คนด้วยนะ นั่งห้อยขาหัวเราะคิกคักอยู่ตรงบันได
เด็กสองคน งั้นก็เท่ากับว่า เจอผู้ชายเจ้าของบ้านหนึ่งคน ผู้หญิงล้างจานอีกหนึ่งคน แล้วก็เด็กอีกสองคน
ค่ะ รวมเป็น4คนพอดี
สี่คน ซึ่งก็เท่ากับจำนวนโลงศพสี่โลงที่เจอพอดีเป๊ะเลย โอ้โห เรื่องมันเชื่อมกันหมดเลยนะครับ แบบเนี้ย
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้เชื่อได้ว่าสิ่งที่ทีมงานเจอทั้งหมดวันนั้นคือ วิญญาณของคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ยังอยู่ในบ้านหลังนั้น
น่ากลัวมากครับ โดยเฉพาะการเจอพร้อมกันหลายๆ คนแบบนี้ แล้วก็เจอในเวลากลางวันด้วย
สุดท้ายก็คือทีมงานทุกคนเผ่นออกจากบ้านเลยค่ะ ไม่คิดชีวิต ทิ้งอุปกรณ์บางอย่างไว้ข้างบนด้วย แล้วก็ยกเลิกงานนั้นไปเลย
ไม่ทำต่อแล้วแน่นอนเจอขนาดนี้
ค่ะ แล้ว ตอนหลังก็มีข้อมูลจากคนแถวนั้นมายืนยันอีกนะคะว่า ครอบครัวนี้เขาเสียชีวิตยกครัวจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้เอาศพไปทำพิธีด้วย แต่เก็บไว้ในบ้านนั่นแหละ
โหยิ่งฟังยิ่งขนลุกครับ การเก็บร่างไว้ในบ้านแบบนั้น และวิญญาณยังอยู่ครบทุกคน
มันเป็นเรื่องที่แบบทั้งน่ากลัวทั้งน่าสงสัยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกิดตอนกลางวันนี้แหละ
ครับ แต่มันก็ยังมีคำถามสำคัญที่เรื่องนี้ทิ้งไว้นะครับ เป็นปมที่ผมว่าน่าคิดที่สุดเลย
อะไรเหรอคะ
ก็คือ แม่บ้านคนนั้นนะครับ คนที่โยนกุญแจให้ตอนแรก คนที่ดูเหมือนจะเป็นมนัสคนเดียวในบ้านวันนั้น
อ๋อ ใช่ค่ะ แม่บ้านคนนั้น
คำถามคือ เธอใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง ดูแลบ้าน เตรียมอาหาร หรือทำอะไรต่างๆ ในบ้านหลังนั้นกับครอบครัวผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ทุกวันทุกวันได้ยังไงกัน
จริงด้วยค่ะ นั่นสินะคะ เธออยู่ได้ยังไง